สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod GTAV-FIVEM นะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าไปโหลด shader ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดโหลดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ แล้วก็กดดับเบิลคลิกเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนกดที่ตรงนี้เลยนะครับ คลิกอะไรนี่นะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือก จี ที เอ ห้า ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Grand Theft Auto V ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอะไรเนี่ย เซตเหรอ ไม่ใช่ นี่ครับ ก็กดอันนี้ไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดโอเคไปเลย อันนี้ก็กดโอเคเลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับ กดกากบาทออกไปเลย แล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับ นี่ครับ เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ เรากดที่ปุ่ม Home เลยนะครับ ก็ตั้งค่าอัน ปรับเอฟเฟกต์นะครับ ปรับสี ปรับอะไรนะครับ นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้ว ก็ให้เรากด continue เลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ continue ดิ con อะไรก็ไม่รู้ เรากดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ กดอีกนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เราก็พิมพ์หาสีที่เราจะใช้นะครับ ปรับโทนสีนะครับ อย่างแรกผมก็จะปรับไว้บาลานซ์นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ นี่ครับ อันนี้เลยนะครับ กดที่ถูกไป แล้วก็เลือกลากไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะเปลี่ยนมากเลย ถ้าเราลากกลับไป ลากกลับมาอีก นี่ครับ ส่วนผมจะตั้งเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ เพราะว่าให้ภาพมันสีสดขึ้น ตัวที่สองนะครับ ก็อะไรเนี่ย Color เนี่ย T I C H ไม่มีหรอ อ๋อ นี่นะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ Texture Color สอง นี่นะครับ นี่นะครับ สีมันก็จะดูสว่างสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวที่สาม A M D ตัวนี้นะครับ เฮ้ยครับ ปรับแค่สามตัวนะครับ แล้วกดปุ่ม Home อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราไปเจอกันในเกมกันดีกว่า ครับ ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็จะได้สีแบบนี้เลยนะครับ ถ้าปรับเหมือนผมนะ ถ้าคุณผู้ชมปรับไม่เหมือนผมมันก็จะไม่สีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่กินสเปคด้วยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ แต่ที่ เอฟ พี เอส ผมตกนี่ก็เพราะคนเยอะมากเลยครับ เซิร์ฟนี้คนเล่นสองร้อยกว่าคนเลย ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ